ก็ขอเจริญพรคุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจนะตอกมันเข้าไปตอกโชโชโชปักเข้าให้ปักเข้าให้ปักเข้าให้นะแล้วก็จะเข้าใจเอง วันนี้จะพูดถึงชีวิต ชีวิตที่ว่าไม่ราบรื่นนะชีวิตที่ไม่ราบรื่นก็คือว่าชีวิตที่ว่ามีปัญหานะ ชีวิตที่ติดขัดขัดนะลุ่มลุ่มดอนดอนนะอันนี้คนเราเกิดมานะทุกคนนะย่อมมีปัญหานะกับชีวิตนี้นะมันย่อมมีอยู่แล้วนะแต่มันจะมีมากหรือว่ามีน้อยนะมีหนามีบางนะ อุปสรรคนั้นมันย่อมมีนะ บนเส้นทางนี้นะมันมีอยู่หลายอย่างนะ ที่ว่ามันเป็น ปัญหาที่ว่ามันเป็นอุปสรรคนะแต่เราก็ต้องสู้ทนนะเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะชีวิตเมื่อมันติดขัดแล้วก็เอามันมาจัดเสียใหม่นะมาหาทางแก้ไขนะเพราะว่าปัญหานั้นมีเอาไว้ให้แก้นะมันก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างนะมันก็ไม่เท่ากันนะแต่ละคนนะบางคนก็มีปัญหามากบางคนก็มีปัญหาน้อยนะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้สามารถที่ว่าจะแก้ไขได้นะแต่บางสิ่งบางอย่างก็ ไม่สามารถที่ว่าจะแก้ไขนะด้วย ตัวเองได้นะด้วยคนคนเดียวได้แต่ว่า <coughs> เป็นปัญหาที่ว่าเราจะต้องไปแก้นะร่วมกันนะ เป็นปัญหาของสังคมเป็นปัญหาของประชุมชนนะ อันนี้คือว่าเป็นปัญหาส่วนรวมนะไอ้ส่วนปัญหาส่วนตัวก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากธุรกิจนะการงานอะไรแบบนี้ <coughs> อันนี้เขาเรียกว่าปัญหาส่วนตัวนะแล้วก็เรื่องภายในครอบครัวนะ <coughs> อันนี้ก็คือว่าเป็นปัญหาส่วนตัวนะ แล้วก็ไอ้ปัญหาส่วนตัวนี้นะ มันก็ แก้ง่ายได้เป็นบางอย่างนะเป็นบางเรื่องนะสำหรับ <coughs> ปัญหาที่ว่าเป็นหนี้เป็นสินในครอบครัวอันนี้ก็คือว่าเป็นปัญหาที่ว่ามันมีความจำเป็นนะอันนี้มีกันอยู่ กับคนจนนะคนที่หาเช้ากินค่ำนะมีอยู่มากมายนะชาวไร่ชาวนานะมีอยู่เยอะมากนะต้องกู้หนี้ยืมสินนะเพราะว่ามันจะเป็นต้องใช้นะภายในครอบครัวอันนี้ก็มันเป็นปัญหาแต่ปัญหาที่ว่ามันเข้ามาโดยที่ว่าไม่มี เหตุอันควรที่จะเข้ามาก็คือว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ว่ามันเป็นเสพติดนะเป็นสุรายาเมาอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือว่าปัญหาที่ว่าควรจะ กำจัดนะขจัดออกไปได้นะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นจาก <coughs> การพนัน ทุกอย่างนะที่ว่าเป็นการพนันนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันทำให้เสียทรัพย์อันนี้ก็สามารถจัดการกับปัญหาชีวิตนะที่ว่าเป็นครอบครัวได้เลยนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะไม่ต้องรอให้คนอื่นมาแก้ให้นะไม่ต้องรอให้ตำรวจมาจับนะธรรมะเพื่อชีวิตก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจตอกมันเข้าไปตอกโชโชโชปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วก็จะเข้าใจเองอาตมาภาพก็ขอเจริญพร